สวัสดีค่ะ ช่วงพักเที่ยงหรรษา
อ่าวันนี้มาทำอะไรกันคะ
มาถามคำถามครูยุ้ย
อ่าถามมาได้เลยค่ะ
ข้อหนึ่งคุณครูยุ้ยเกลียดใครที่สุดในห้อง
ครูยุ้ยเกียดจริงโจ
ทำไมครูยุ้ยไม่มีเสียง
ก็เวลาหนูถามครูอ่ะหนูถามแบบยานมากเลยอ่ะ ครูก็ต้องยานตามหนู
คุณครูยุ้ยชอบนักเรียนแบบไหน
นี่ลูกมาถามครูหรือมาท่องบทอาขยานคะ
ถาม
ครูยุ้ยชอบนักเรียนที่ตั้งใจเรียน แล้วก็ทำงานตามที่สั่งได้เสร็จทันเวลาค่ะ
คุณครูยุ้ย
ถามแบบว่าคนละคำถาม
อะไร
อ่าชอบกินก๋วยเตี๋ยวและส้มตำค่ะ
คุณครูยุ้ยชอบเด็กดื้อไหม
ชอบมากค่ะ มากเลยค่ะ
คุณครูยุ้ย
อ้าวขั้นรายการค่ะ มีคนมาส่งงาน
อีกแล้วเหรอ